สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับ ผมจะพาพี่น้องมาดูวิธีการเปลี่ยนซีลโช้คหน้าเวฟ 100 อันดับแรกเราต้องเอาตัวปิ้นล็อกออกนะครับผม ใช้ตัวนี้ครับ มาพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เราก็จะเอาตัวนี้ออกก่อนครับผม ตัวล็อกนี่ครับ อยู่ข้างในพี่น้องนี่ ใส่เหล็กแหลมๆเลยพี่น้องนี่ นี่เหล็กแหลมๆนี่ครับผมนี่ งัดเข้าข้างในครับ มันจะออกง่ายครับ โอ้ ต้องกดไว้ก่อนครับ ออกได้นิดนึงครับ แต่ว่าออกได้อยู่ นี่ ออกแล้วครับนี่ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ กระเด็นเลยครับ ออกยากมากเลยอ่ะ ผมก็จะใส่เหล็กตัวนี้พี่น้องนี่ เหล็กยาวๆเลยครับผม แล้วก็เกลี่ยปลายตัวนี้ให้มันสลบนิดนึงเนาะ แล้วก็ล็อกตัวในไว้ครับผม นี่ นี่ครับ ล็อกอย่างนี้เนาะ ล็อกตัวในไว้ครับ กระแทกพี่น้อง กระแทกเข้าไปครับ นี่ครับ เราก็จะคลายนี้ออก โอ้ ออกแล้วครับ บางตัวนี่ออกยาก <laughs> แต่ตัวนี้ออกง่ายครับผมนี่ ออกแล้วครับ เราก็จะดึงแกนออกมา นี่ครับผม ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ที่พี่น้อง มันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างในครับผมนี่ ตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้ออกก่อนครับ ผมก็จะใช้เหล็กงัดยางนี่พี่น้องนี่ อย่างนี้เลยครับผม นี่ เอาด้านนี้พี่น้องนี่ ด้านงอๆนี่ครับ สอดเข้าไปครับ ปิดงัดไว้ นี่ออกแล้วครับผมนั่น ออกมายากเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ซีลตัวนี้นะพี่น้อง มันแตกเลย มันขาดเลย มันเฮ็ดให้น้ำมันโช้คมันรั่วนะ นี่ก็เรียกซีลโช้ค ซีลโช้คมันแตก มาดูตัวที่สองครับ ก็ทำเหมือนเดิมอีกพี่น้อง แทงเข้าไป นี่ครับ ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมอันนี้พี่น้องเห็นปะ น็อตหกเหลี่ยม มันแห้งจน เสียเลยครับเพราะเจ้าของรถเขาปล่อยไว้นาน โช้คติดเลย <laughs> มีแต่ขี้ดินเลยครับนี่ ออกก่อนครับ นี่ระวังมันกระเด็นนะครับ เหมือนเดิมครับผม นี่ โอ้ตัวนี้ออกยากพี่น้อง ออกแล้วครับ <laughs> อย่างนี้เลยครับผมนี่เหล็กกัดยางนี่แหละ ง่ายดี เรียบร้อย มาพี่น้องมานี่หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ เราก็ยังมาประกอบซีล ตัวใหม่เข้าไปนี่ นี่ครับ เบื้องล่างดีนะพี่น้องเด้อ <laughs> ด้านนี้เขาลงเข้าไปข้างในครับเลยนี่ครับ ก็จะใช้ตัวบล็อกนี่ตัวบล็อกนะครับนี่ พอดีเป๊ะเลยครับนี่ ตัวนี้หมายเลข26ครับนี่ พอดีกับ ไอ้ กระบอกโช้คเลยพี่น้องนี่ ตีลงไปครับ ให้มันลงสนิทกับ ตัวนี้ก็ตามด้วย ยางกันฝุ่น เรียบร้อยบี้ท่านึงพี่น้องจะได้เข้าง่ายครับ จะบี้ท่านิดนึงครับ ข้างในนี่พี่น้อง เจลบี้อัดเข้าไปครับ ล็อกให้แน่นครับ เรียบร้อยครับ แน่นอิงติ้งเลยพี่น้องมัน <laughs> นี่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะเติมน้ำมันโช้คครับ น้ำมันโช้คก็ขวดหนึ่งแบ่งครึ่งพี่น้อง คันใส่เบิดนี่ก็แข็งโพดครับ แต่ผมส่วนมากผมก็ใส่ครึ่งหนึ่ง นี่ ผมแบ่งไว้แล้วเนาะ เทลงไปเลยครับ นิดนึง ใช้ตัวนี้เลยล็อกไปเลย ล็อกไปเลยครับ ไม่มีปากกาจับครับ ต้องใช้ตรงนี้ นี่ครับ เราคลิปล็อก ใส่เข้าไปนะพี่น้อง ใส่ไม่ยากนะครับ เรียบร้อยครับ พอดีครับพี่น้อง เห็นปะ มันก็จะพอดีครับผมเนี่ย นะ เอา โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม